สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับเรื่องราวของกาแฟอีกแล้วนะครับ ไม่ได้มีเรื่องราวที่จะมาเล่าเรื่องกาแฟ วันนี้เป็น moment พิเศษของช่องแล้วกันนะครับ วันนี้มาเพื่อขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ สนับสนุนนะครับ หรือว่า support ปาล์มมีคนช่วยกด Subscribe ทั้งหมด 666 คนนะครับ มันตรงกับชื่อช่องพอดีเลยว่าชื่อช่อง Palm666 นะครับ ซึ่งมันจะเป็น moment เดียวที่ Subscribe กับชื่อช่องตรงกันนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่สนับสนุนขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์มาคุยกันคอมเมนต์มาสอบถามเรื่องราวของกาแฟปาอาจจะตอบได้ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ มาเป็น community เล็กๆ มาเป็นช่องเล็กๆ ที่เรามาคุยกันเรื่องราวของกาแฟ แต่ว่าวันนี้นะครับปาล์มก็อยากจะขยับเข้ามาใกล้เพื่อนๆมากขึ้น โดยที่ปาล์มก็จะทำ 10 facts about me นะครับก็คือแบบมีเรื่องราวของปาล์มว่าปาล์มเป็นยังไงนะครับ ก็คลิปนี้เลยนะครับปาล์มขอเริ่ม 10 facts about me ของปาล์มก่อนนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ ชื่อปาล์มนะครับสิทธิเนศแสงแก้วนะครับ เพื่อนๆในเพจหรือว่าเพื่อนๆใน YouTube ก็จะเรียกปาล์มปาล์มบางคนก็คุณปาล์มเนาะบางคนก็ถ้าคุยกันใน แฟนเพจก็เรียก แอดมินปาล์มนะครับ ก็เรียกปาล์มเฉยๆก็ได้นะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ ปาล์มเกิดวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคม 2528 ถ้าพูดง่ายๆก็คืออายุ 35 ปีแล้วนะครับ บางคนก็เรียกน้องปาล์มบางคนก็ เรียกคุณปาล์มก็ท่านอายุน้อยกว่าก็เรียกลุงได้เลยนะครับ เพราะปาล์มรู้สึกว่าปาล์มแก่มากแล้ว แต่ว่าถ้าพี่ๆคนไหนก็เรียกน้องปาล์มเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ข้อที่ 3 นะครับ เป็นคนที่ไหนนะครับ ปาล์มเกิดที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็แต่ว่าตอนนี้มาอยู่ที่กรุงเทพก็มาทำงานกรุงเทพนะครับ ถ้าเพื่อนๆ follow Instagram ปาล์มนะครับ แล้วก็เห็นปาล์มโพสต์รูปที่อยู่ที่สุราษฎร์ธานีบ้าง โพสต์รูปที่อยู่ใกล้ๆกับเพื่อนๆบ้างก็ลอง direct มานะครับ แล้วนัดกันแวะกินกาแฟกันได้นะครับ ข้อถัดมานะครับ ช่องนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ จริงๆปาล์มมี Channel ที่เป็น YouTube Channel เนี้ยมานานแล้วก็ลงโพสต์แบบอยากลงอะไรก็ลง แล้วก็ประจวบเหมาะว่าอยากทดลอง drip กาแฟดูว่ารสชาติกาแฟเป็นยังไง เพราะว่าโดยปกติเราก็จะกินกาแฟเซเว่นกินกาแฟอเมซอนสตาร์บัคอะไรแบบนี้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ก็อยากลองทำเองบ้างก็ลอง drip พอลอง drip แล้วก็รสชาติมันก็โอเคนะ ก็อร่อยดี ก็เริ่มที่จะมาอ่านหนังสือเกี่ยวกับกาแฟ แล้วก็เพิ่งรู้ว่า หนังสือเกี่ยวกับกาแฟสนุกมากเลย โดยที่แบบว่าเราอ่านได้เลย โดยที่เราไม่เบื่อเลยสักนิดนึงทั้งที่เป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสืออ่านจบเล่มแรกน่าจะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มหนึ่งแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่เคยอ่านหนังสืออะไรจบอีกเลย ถ้าไม่โดนบังคับ ไม่รู้เพื่อนๆเป็นหรือเปล่า แต่ว่าช่องเนี้ยปั๊มอ่านหนังสือทั้ง 3 เล่มเนี้ยครับทั้ง 4 เล่มเนี้ยจบภายในไม่เกิน 2 อาทิตย์อะซึ่งมันแบบใหญ่มากแล้วก็หนามาก แล้วก็ซึ่งแบบอ่านแล้วก็มีความสุขสนุกกับมันก็เลย พยายามทำช่องนี้แล้วก็เก็บเอาไว้ว่าเป็นความรู้ของตัวเองแล้วก็แชร์ประสบการณ์ของเพื่อนๆมันอาจจะมีแบบเอ้ยอร่อยบ้างนะมันอาจจะมี fail บ้างนะแบบว่ามันก็เป็นไดอารี่ที่ดีที่มาทำให้ปาล์มกับเพื่อนๆรู้จักกันเนาะก็มีความสุขมากๆเลยครับกับช่องนี้จริงนะไม่เคยอ่านหนังสืออะไรเยอะขนาดนี้มาก่อนแล้วก็แบบสนุกไปกับมันถ้าให้แนะนำเพื่อนๆนะครับหนังสือเล่มแรกที่อยากจะมีเรื่องราวของกาแฟที่ครบถ้วนมากๆโดยทางทฤษฎีแล้วก็อ่านเพลินๆนะครับปาล์มแนะนำหนังสือเรื่องนี้ไม่ได้มี try in นะแต่ว่าคือของเขาดีจริงๆตอบง่ายๆเลยครับช่องนี้เกิดมาเพื่อกาแฟเพื่อให้เรา เจอกันนะครับถัดมานะครับลงคลิปวันไหนนะครับวันพุธและวันอาทิตย์นะครับพยายามทำให้สม่ำเสมอที่สุดหรือจริงๆก็มีแฟนเพจนะมีคำถามอะไรก็ direct ที่แฟนเพจหรือปามี Instagram ก็ direct ผ่าน Instagram ก็ได้ถามเรื่องไลฟ์สไตล์ถามเรื่องอะไรก็ได้นะครับจะ Instagram จะแฟนเพจก็ติดตามกันได้เนาะถัดมานะครับกาแฟที่ปามชอบนะครับโทนช็อกโกแลต base ปามก็จะชอบตัวนี้เลยนะครับ คาโล นะครับ ตัวนี้ 66 Blend นะครับซึ่ง วันนี้ปามจะแจกให้เพื่อนๆที่ทนฟังเรื่องราวของปามจนมาถึงวินาทีนี้นะครับซึ่งอาจจะต้องเป็นเกมหน่อยแหละว่าเพราะว่าปามแจกแค่2คนเท่านั้นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวดูจบแล้วก็จะมีกติกาอยู่หลังคลิปนี้เนาะถัดมากาแฟโทนผลไม้นะครับว่าปามชอบกาแฟโทนผลไม้ของโรงคั่วปรีดานะครับ เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะ Strawberry Field เพราะมันมีรสชาติที่ชัดเจนมากๆนะครับเป็นรสชาติสตรอเบอรี่เป็นแยมสตรอเบอรี่เลยแหละถ้าให้แนะนำการสกัดกาแฟก็ชงกาแฟแบบ drip นะครับแล้วก็สกัดเป็น on ice นะครับสัดส่วนอย่าให้เกิน1:14 จะอร่อยมากๆเลยถัดมานะครับกาแฟโทนดอกไม้ที่ปามชอบมากๆนะครับก็จะเป็นแบรนด์คุณพ่อนะครับ มันจะให้ตัวนี้เลยนะครับเอธิโอเปียของคุณพ่อข้อสุดท้ายนะครับจริงๆมีคน direct มาหาปาล์มเยอะมากๆว่าคุณปาล์มครับพี่ปาล์มครับน้องปาล์มครับกินกาแฟแล้วฟันจะเหลืองไหมปาล์มบอกเลยนะครับว่าเหลืองแต่ว่าปาล์มเนี่ยมี item ลับมาบอกเพื่อนๆว่าปาล์มเนี่ยใช้ยาสีฟันอะไรนะครับจริงๆฟันเหลืองนะแต่ว่ามันจะช่วยบรรเทาได้ดีมากๆเลยสำหรับ2ตัวนี้คือใช้ร่วมกันเนาะยาสีฟัน2ตัวนี้เนาะใช้ร่วมกันคู่กันนะครับปาล์มโพสต์ร้านไว้ให้แล้วกันนะครับตรงนี้ direct ที่ร้านนี้นะบางทีเราไปซื้อถูกไปอ่ะมันรู้สึกมันไม่ขาวอ่ะไม่ effective แนะนำร้านนี้ก่อนละกันแล้วก็ที่เหลือถ้าเพื่อนๆหา ยาสีฟันทั้ง2ตัวได้ในราคาถูกแล้วก็ดีก็อย่าลืมโพสต์มาให้ปาล์มดูด้วยเนาะซึ่งอันนี้เป็นทั้งหมดนะครับก็คือ 10 Facts about me นะครับก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับปาล์มนั่นเองถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับปาล์มก็คอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับส่วนเข้ามาถึงเกมของปาล์มแล้วนะครับว่าปาล์มก็อยากจะแจกตัวนี้แหละ 66 Blend ให้เพื่อนๆลองรสชาติที่ปาล์มชอบดูนะครับว่าเพื่อนๆจะชอบไหมนะครับกับรสชาติช็อกโกแลต base ของปาล์มปาล์มแจกให้2คนเนาะก็คนละถุงเนาะเพียงตอบคำถามปาล์มง่ายๆผ่านช่องทางเป็นแฟนเพจละกันนะครับก็ direct เข้ามาเลยเกมวันนี้ง่ายๆมากๆเลยครับเพียงตอบคำถามให้ปาล์มแค่2ข้อก็พอนะครับคนที่ดูคลิปมาจนจบเนี่ยน่าจะตอบได้เลยข้อแรกนะครับเพื่อนๆที่มีอายุน้อยกว่าปาล์มนะครับปาล์มอยากให้เพื่อนๆเรียกปาล์มว่าอะไรแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่2เพื่อนๆมีเมล็ดกาแฟยี่ห้ออะไรที่เพื่อนๆชอบนะครับช่องทางส่งคำตอบก็คือแฟนเพจของปาล์มก็คือแฟนเพจอันนี้ใน Facebook แฟนเพจเนาะ Palm666 นะครับชื่อเดียวกันนะครับ search ดูแล้วก็จะเจอ direct message นะครับตอบคำถามมาเลยนะครับแล้วก็ใส่ชื่อที่อยู่ไว้ใน direct message นะก็คือ direct มาเลยนะเดี๋ยวปันจะสุ่มแจกทั้งหมด2ท่านนะครับก็คือผู้ชาย1ท่านครับแล้วก็ผู้หญิง1ท่านแล้วก็จะ สุ่มประกาศผู้โชคดีภายในคลิปวันพุธที่จะถึงนี้นะครับก็อย่าลืมส่งคำตอบมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ยังไงขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะครับสำหรับการ support สำหรับการกด Subscribe นะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกเกี่ยวกับกาแฟก็กด Subscribe ช่องนี้เลยถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกาแฟไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวปาล์มไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในเรื่องราวของกาแฟคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย